สวัสดีค่ะ ห้องสมุดถือเป็นสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่ง ที่ให้ทั้งความรู้ ความผ่อนคลาย และความบันเทิงแก่ผู้ที่มาใช้บริการ โดยทางโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ได้มีการเปิดบริการห้องสมุดด้วยกันถึงสองแห่ง ได้แก่ ห้องสมุดประถมและห้องสมุดมัธยมค่ะ
ซึ่งบรรยากาศภายในห้องสมุดของโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย เต็มไปด้วยนักเรียนจำนวนมาก โดยช่วงเวลาพักกลางวันที่จะมีจำนวนนักเรียนมากที่สุด อีกทั้งบรรยากาศภายในห้องสมุดยังเป็นสถานที่ที่สงบ เหมาะสำหรับการพักผ่อนและผ่อนคลาย มีมุมให้ความรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นมุมคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีสื่ออินเทอร์เน็ตที่เพียงพอแก่ความต้องการของนักเรียน รวมไปถึงมุมหนังสือต่างๆ มากมาย ที่กระจายอยู่ทั่วทั้งห้อง ที่มีหนังสือน่าสนใจหลายชนิดอาทิเช่น หนังสือการ์ตูนชุดรวมความรู้ หนังสือภาษาอังกฤษเป็นต้น และมุมที่น่าสนใจอีกมุมหนึ่ง คือมุมอาเซียน ซึ่งเป็นมุมที่มีป้ายความรู้เกี่ยวกับอาเซียน และหนังสือประเทศต่างๆ ในอาเซียน โดยบรรณารักษ์ของห้องสมุดประถมแห่งนี้ มีทั้งคุณครูและนักเรียนที่มีความสนใจและตระหนักถึงความสำคัญของการรวมสมาชิกในกลุ่มประเทศอาเซียน
ห้องสมุดของโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ถือเป็นห้องสมุดที่มีคุณภาพแห่งหนึ่ง นักเรียนคนใดที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมห้องสมุดได้ค่ะ นวรัตน์ถ่ายภาพโชติการายงานจากศูนย์ข่าว อาร์ ซี News สวัสดีค่ะ